Hati eksper. Di 1

เป็นอะไรเลยผู้บอลเป็นอะไรผู้บอยเป็นอะไรบอลโอ้โหโหโอ้โห Oh <laughs> ีอย่างเลยพี่อ้ายมืดไปแล้วไม่พอครับแต่อีกกระสืซาลิพูดบ่อยพ่อโบทกับหูจัะติดตามกุดไหลกุดไหลบายบาย